สวัสดีครับผม สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์สิงห์ งวดวันที่ 16 พฤศจิกา 2566 งวดที่แล้วแอดก็บ่ได้ไปแล้วพี่น้อง งวดนี้ก็บ่ได้ไป แม่นไปบ่ไปก็คือเก่าพี่น้อง ก็ได้เลขมาตัวเก่าคือเก่า เพิ่นส่งมาให้แบบด่วนๆ เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไป จากบ้านแอดไปหาบ้านพ่อสิงห์ก็ไกลอยู่พี่น้อง ไกลอยู่ อยู่จังหวัดเดียวกันก็จริง แต่มันอยู่คนละอำเภอ มันข้ามอำเภอเนาะพี่น้อง มันข้ามอำเภอส่องดาวไปอีก สว่างส่องดาวไปอีก ก็บ่ได้ไป เพิ่นก็ส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะ ของอาจารย์สิงห์ ก็มาเบิ่ง ออกพรรษาแล้วสิเป็นใด สิเข้าบ่ สิแตกบ่เนาะพี่น้อง เพิ่นให้มาครบสูตรเลย เทิงบนเทิงล่างเทิงเลขดับเนาะพี่น้อง ก็มาเบิ่งไปนำกัน แม่นไปก็ได้เลขตัวเก่าตัวเดียว บ่ไปก็ได้เลขตัวเก่าคือเก่าล่ะพี่น้อง เรามาเบิ่งไปนำกันของอาจารย์สิงห์ ส่วนบน วิ่งบน 0 0 กับ 1 วิ่งบน 0 กับ 1 เพิ่นให้เน้นอยู่ที่ อาจารย์เพิ่นให้เน้นอยู่ที่ 1 เพิ่นให้เน้นที่ 1 นะพี่น้อง อันนี้คือบน 0 กับ 1 เน้นที่ 1 ส่วนจับคู่ คือจับ อันนี้คือชุดเต็ม ชุดเต็มก็สิมี 6 1 7 1 81 แล้วก็ 01 แล้วก็ 12 แล้วก็ 31 อันนี้คือชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ตัวเน้นเพิ่นก็ยกออกมาก็คือ ส่วน โอ้ย มี 70 ตัวเน้นของเพิ่น เอ้า 70 สองเที่ยผิดละพี่น้อง มันสิมา 70 ซะบ่ ตัวเน้นของเพิ่นคือ 71 อันนี้คือบน แต่เพิ่นเขียนตามอาจารย์สิงห์เพิ่นเขียนให้ เพิ่นก็เขียนสองเที่ยคือกัน เพิ่นก็ยกออกมา ยกลงมาคือตัวเน้นของเพิ่นก็คือ 71 และตัวเน้นของเพิ่น 71 ตัวเน้น อันนี้คือชุดเต็ม 61 71 81 01 แล้วก็ 12 12 ล่ะพี่น้อง 12 บ่ผิด แล้วก็ 31 70 อัน 71 นี่เป็นตัวเน้นของเพิ่น เพิ่นเขียนสองเที่ยก็เอาตามเพิ่นสองเที่ย เพราะว่าเพิ่นเอา 71 ยกลงมา แยกออกมา มันสิเบิ่งง่าย ทีนี้ก็มาเบิ่งตัวใหญ่ เบิ่งชัดเจนอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่ง ไฟก็คือยังรถ ทีนี้ก็มาเบิ่งดับ ต้องเขียนติดกันเนาะพี่น้อง มันบ่พอ ยังมีเลขล่างอีก ดับ 10 บน ดับ 10 บน ดับ 10 บน ดับ10บนนี่ก็คือ2 2กับ8เด้อพี่น้อง2กับ8นี่คือดับบนหลัก10เด้อพี่น้องเด้อดับบนหลัก10อันนี้คือดับบนหลัก10ที่นี่ดับหน่วย ดับหน่วย ดับหน่วยบน ดับหน่วย ดับหน่วยนี่ ดับหน่วยนี่4กับ8ได้อพี่น้องเด้อ4กับ8ดับหน่วย 10บนกระดับ8หน่วยบนกระดับ8เอาแสดงว่า8นี่บ่มาทั้งบนทั้งล่างตัวนี้ เอาตามนี้พี่น้อง มันสิเต็มหน้ากระดาษเต็มหน้ากระดาษละ ที่นี่ล่าง ล่าง ล่างวิ่ง ล่างวิ่ง6กับ7ล่างวิ่ง6กับ7ตัวใหญ่จากเนาะพี่น้องเนาะบ่น้อยปานใดดอก เน้นที่7เน้นที่7เด้อพี่น้องเด้อ ก็มาเบิ่งชุดเต็ม ชุดเต็มเอาบนล่าง บนล่างคือเลขตัวเดียวกัน7เอา71เอาทั้งไงเขียนแล้ว71 75 71 75แล้วก็77 อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยเลขเป่าเลขเบิ้ลเหลือ77 22 33เด้อเลขเบิ้ล11ก็มาแล้ว55ก็มาแล้ว99ก็มาแล้ว66ก็มาแล้ว44ก็มาแล้ว เลขเบิ้ล ข้าจะเว้าขี้ลืม นี่แหละพี่น้อง สุดเต็มล่างสุดเต็มล่างก็ยังมี คือสุดหน้ากระดาษเนาะ ก็ยังมี96อีก69บ่แม่น96 69เอ้า สุดหน้ากระดาษ แต่เพิ่นเน้นให้คู่เดียวพี่น้อง เน้นคู่เดียวฟันธงคู่เดียวแขนโจโก้คักปานยัง75ตัวเดียวโคโล ที่นี่ก็มีเลข ดับล่าง ดับ ดับ ดับล่าง ดับล่าง ดับล่างหลักสิบ ดับล่างหลักสิบเอาเขียนแต่สิบก็เพราะมันเต็ม ดับล่างหลักสิบเด้อพี่น้องเด้อ2 2กับ0ดับล่างหลักสิบ2กับ0เด้อพี่น้องเด้อ เขียนมันบ่มีหม่องลงพี่น้อง นี่ ดับล่าง ดับล่างหลักสิบ เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมแอดขีดทวนรอบนะครับเด้อ วันที่16พฤศจิกายน2566กำลังขีว่าเล่า รัฐบาลไทยของอาจารย์สิงห์ บนเพิ่นให้วิ่ง0กับ1เน้นที่1ส่วนจับคู่อันนี้ก็คือชุดเต็ม61 71 81 01แล้วก็12 31 70เพิ่นเน้นให้ตัวเดียวคู่เดียวหางเดียว71ฟันธงให้ตัวเดียวคือ71นะพี่น้องเด้อ ดับ10บน2กับ8ดับหน่วย ดับหน่วยบน4กับ8 ล่างวิ่ง 6 กับ 7 เน้นที่ 7 ส่วนจับคู่กับชุดเต็มคือกันพี่น้องให้มาชุดเต็มทั้งบนทั้งล่าง 71 75 77 76 69 เน้นคู่เดียวหางเดียว 75ได้พี่น้อง 75แต่ว่า 71คือตรงกันกับบนคือตัวเดียวกัน 71ไหมพี่น้อง ดับล่าง 10ดับล่างหลัก 10เด้อพี่น้องเด้อ2กับ0 2กับ0พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้ครับผมมีตัวน้อยตัวใหญ่อาจจะบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยอ่านผิดการถือก็ขอโทษเด้อเอาก็แคปหน้าจอตามนี้ครับผมเอาขอบบุญขอบคุณอาจารย์สิงห์ที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยมาขอบคุณหลายๆครับผมขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงสุขสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้เพชรพารวยลาตัวไปก่อนสวัสดีครับผม